เห็นเอาพระพรหมมาวางคิดว่ากูจะขายพระพรหมซะไรไม่ได้ขายเลย <laughs> ไอ้บ้าเนี่ย ไม่ได้ขายพระพรหมถูกใจไม่ได้แชร์ออกให้แชร์ยัง แชร์แล้วแนะให้ผู้อื่นดูอ่ะปู แทนดูเงียบไปเกิดอะไรขึ้นคะไพ่บอก เขาไม่ว่างเขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับอะไรบางอย่าง นะ ผมบอกมากไม่ได้นะบอกได้แค่นี้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยุ่งอยู่กับคนเดียวมันเป็นการจับปลาสองมือไพ่ว่าอย่างนั้นนะผมบอกแค่นี้ นะคุณปูน่าจะรู้แต่ผมถ้าอยากดูแบบขยายก็ต้องไปดูส่วนตัวมันดูได้แค่หนึ่งคำถามต่อหนึ่งรอบรายการ เร็วแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลาย เร็ว 9,999 แชร์ นะ พอจอ